I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เตรียมเงินให้พร้อม ซี อี โอ ฟิออเรติน่ายินดีรับข้อเสนอซื้อโซฟิยานอัมราบัตโจบาโลเน่ประธานบริหารสโมสรของม่วงมหากาฬฟิออเรติน่าได้ทำการยืนยันนะครับว่าตัวเขาพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอที่สนใจอยากได้ตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางชาวโมร็อกโกไปร่วมทัพในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกจะปิดตัวลงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้โซฟิยานอัมราบัตซึ่งเป็นตัวสำรองที่ถูกลงสนามในเกมที่ถล่มเจนัวสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกกันโชซีเรียอิตาลีนัดเปิดสนามซีซั่นล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากำลังกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยมีหลายสโมสรให้ความสนใจรวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหงแดงลิเวอร์พูลด้วยการที่ตลาดพ่อค้าแข้งเหลือเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ทำให้ทางฟิออเรติน่าต้องคิดทบทวนเรื่องอนาคตของอัมราบัตจากสถานการณ์ในเวลานี้ส่งผลให้วิโอลาตัดสินใจพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวสตาร์ชาวโมร็อกโกไปร่วมทัพโจบาโลเน่กล่าวว่าเราพร้อมเสมอสำหรับทุกๆคนที่อยากย้ายเข้ามาและอยากย้ายออกไปถ้ามีใครสักคนที่ไม่มีความสุขเราสามารถทำให้เขาพึงพอใจได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งปิดตลาดซื้อขายนักเตะทั้งนี้ในปัจจุบันทีมของกุนซือเอริกเทนฮากมีความจำเป็นต้องการผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับมาร่วมทัพเป็นอย่างมากโดยโซฟิยานอัมราบัตคือหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาขณะที่นักเตะเองก็กระสันที่จะอยากย้ายเข้าร่วมทีมปีศาจแดงเช่นกันโดยมีรายงานจากฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวสายตลาดนักเตะชื่อดังได้ระบุว่าเป้าหมายที่ทีมปีศาจแดงต้องการเสริมทัพรายที่สี่แน่นอนว่าคือโซฟิยานอัมราบัตเอริกเทนฮากต้องการมิดฟิลด์รายนี้มีการเปิดเผยว่าสาเหตุมาจากทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอัมราบัตอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้หลังจากการพูดคุยเบื้องต้นเป็นไปในเชิงบวกแต่เนื่องจากพวกเขาต้องรอปล่อยนักเตะที่มีอยู่ในทีมออกไปเสียก่อนเช่นดอนนี่ฟันเดอร์เบกทั้งในแบบยืมตัวหรือขายขาดเพราะติดปัญหาเรื่องกฎการเงิน Financial Fair Play โดยตอนนี้ดีลของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนั้นใกล้ลุล่วงแล้วโดยโซฟิยานอัมราบัตยอมรับกับสื่อเมื่อเร็วๆนี้ว่าเขาได้พูดคุยกับเอริกเทนฮากเรื่องการย้ายมาค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งที่เหลือจะเป็นการติดต่อกันระหว่างสองสโมสรต่อไปก็น่าจะไม่พลาดนะครับถ้าหากดอนนี่ฟันเดอร์เบกหรือว่าสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีมซึ่งรวมไปถึงการขายดีนแฮนเดอร์สันเหมือนกันนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายทีมก็จะทำให้ทีมปีศาจแดงสามารถซื้อโซฟิยานอัมราบัตได้เนื่องจากติดแค่กฎการเงิน Financial Fair Play เท่านั้นก็ขอให้จบในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับโซฟิยานอัมราบัต ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูยื่น ห้า ล้านดึงโกเฟเนบาเช่นั่งสำรองโอนาน่าข้อเสนอลุล่วงไปแล้วด้วยเหลือแค่บินมาตรวจร่างกายเท่านั้นโดยทีมปีศาจแดงขอเช็คร่างกายบายินดีก่อนตัดสินใจว่าจะเซ็นหรือไม่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอเช็คการตรวจสภาพร่างกายของอันคายบายินดีผู้รักษาประตูของเฟเนบาเช่ก่อนตัดสินใจว่าควรจะเซ็นสัญญากับเขาดีหรือไม่ตามรายงานจาก The Athletic นะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของบายินดีมาพักหนึ่งแล้วแต่อยากได้ความชัดเจนในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญากับนายด่านวัย ยี่สิบห้า ปีหรือไม่โดยตอนนี้บายินดีเข้ารับการตรวจร่างกายเบื้องต้นที่กรีซแล้วและพอได้ผลตรวจแล้วปีศาจแดงจะตัดสินใจว่าจะเดินหน้าปิดดีลประมาณ ห้า ล้านยูโรหรือหันไปมองหาทางเลือกอื่นแทนทั้งนี้นะครับการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูใหม่จะขึ้นอยู่กับว่าดีนเฮนเดอร์สันจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่โดยมีคริสตัลพาเลซที่สนใจคว้าตัวเขาอยู่ในตอนนี้เฮนเดอร์สันกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วและจะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากยูไนเต็ดได้หากทีมได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพิ่มตัวเลือกในตอนนี้โดยมีอังเดโอนาน่ากับทอมฮิลตันอยู่ในทีมฤดูกาลที่แล้วบายินเดียลงสนามให้กับเฟเนบาเช่ไปทั้งหมด สี่สิบ เกมและเฝ้าเสาไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัดนับตั้งแต่ย้ายมาเข้าทีมเฟเนบาเช่ในปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ยังลงสนามกับทีมชาติไปแล้ว ห้า นัดสำหรับดีนเฮนเดอร์สันนั้นโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลก่อนและได้ลงสนามไป สิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกโดยมีข่าวว่านอตติงแฮมฟอเรสต์สนใจเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทีมแบบถาวรแต่สุดท้ายแล้วเลือกคว้าตัวแม็กเทนเนอร์มาจากอาร์เซนอลแทนโดยปีศาจแดงจะให้ไฟเขียวอนุมัติให้เฮนเดอร์สันย้ายออกจากทีมหากได้เงินจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์โดยเอริกเทนฮากหวังจะนำเงินดังกล่าวนะครับมาสมทบทุนคว้าแข้งเป้าหมายในแดนกลางร่วมทีมให้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าและเตรียมที่จะหาเงินเพิ่มเติมเพื่อปิดดีลอัมราบัตให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอินเตอร์มิลานหวังเซ็นสตาร์แมนยูเสริมแนวรุกอินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชซีเรียอิตาลีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอองโตนี่มักซิเยากองหน้าชาวฝรั่งเศสของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกไปล่าตะข่ายให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นับตั้งแต่เอริกเทนฮากโค้ชชาวดัตช์เข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาอองโตนี่มักซิเยาต้องดิ้นรนกับสถานการณ์ของตัวเองอย่างหนักและในช่วงหลังเจ้าตัวโชคร้ายนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดจนแทบไม่ได้ลงสนามช่วยทีมมากนะขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งคว้าตัวราสมุสฮอยลุนหัวหอกชาวเดนมาร์กมาจากอาตาลันตาซึ่งทำให้โอกาสการลงเล่นของมักซิเยาน้อยลงไปอีกโดยมีรายงานระบุว่าปีศาจแดงพร้อมจะปล่อยตัวออกไปหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมขณะเดียวกันนะครับอินเตอร์มิลานยังคงมองหาศูนย์หน้าคนใหม่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่พวกเขาเสียลูกากูกลับไปให้กับเชลซีแล้วและชื่อของมักซิเยาวัย ยี่สิบ สิบเจ็ด ปีก็อยู่ในข่ายที่จะคว้าตัวไปร่วมทีม โดยพร้อมที่จะเปิดฉากการเจรจากับแมนยูไนเต็ดในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อหวังที่จะได้ราคาที่ไม่แพงมากนักสำหรับดาวยิงเฟรนช์แมนมีสัญญากับยูไนเต็ดเหลืออีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับและมีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์แต่ด้วยค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวรับสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ยากนะครับที่จะมีทีมไหนแบกรับค่าเหนื่อยนี้ไหวถ้าเจ้าตัวไม่ยอมลดเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาปิดท้ายกันที่ทีมโค้ชขิงสนยื่น สิบ ล้านปอนด์ล่อใจกรีนวูดเดอะซันแท็บลอยมั่ว สิบ ถูกหนึ่งได้ทำการประโคมข่าวว่าอันอิติฟาสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียแสดงความสนใจเมสันกรีนวูดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้พ้นคดีในชั้นศาลแล้วแต่ทีมปีศาจแดงใช้เวลากว่า หก เดือนนะครับเพื่อสอบสวนภายในกรณีของเมสันกรีนวูดที่ทำการข่มขืนและทำร้ายแฟนสาวจนในที่สุดได้ทำการออกแถลงปล่อยแข้งลูกหม้อออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปแล้วยูไนเต็ดชี้แจงเพิ่มอีกว่าการสอบสวนภายในได้ข้อสรุปว่าเมสันกรีนวูดไม่ได้กระทำความผิดตามข้อหาขณะเดียวกันพบว่าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีความผิดหลายอย่างจนเป็นเรื่องยากที่จะเริ่มต้นอาชีพใหม่กับทีมได้โดยรายงานอ้างว่าอันอิติฟาที่มีสตีเฟนเจราร์เป็นผู้จัดการทีมอยู่ในปัจจุบันกำลังพิจารณาดึงไม้เขียวไปร่วมทีมในครั้งนี้เชื่อว่าทีมดังจากแดนเศรษฐีน้ำมันพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน สิบ ล้านปอนด์ต่อปีนะครับเพื่อดึงนักเตะชาวผู้ดีไปล่าตะข่ายในตะวันออกกลางอย่างไรก็ดีนะครับอันอิติฟาสไม่ใช่สโมสรเดียวที่อยากได้ศูนย์หน้าตีนคมไปร่วมทีมเพราะมีหลายทีมจากอิตาลีและตุรกีนะครับที่ตามล่าลายเซ็นเช่นเดียวกันโดยมีทีมโรม่าของโซเช่มูรินโญ่นะครับที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงเมสันกรีนวูดไปล่าตะข่ายในถิ่นกันโชซีเรียอิตาลีและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Money back, everybody wanna know. If you ready, let me know.